อ่าครับผม วันนี้มาส่งเครื่องเสียงนะครับ อยู่อยู่โรงเรียนขออนุญาตด้วยครับ อยู่โรงเรียนนะครับ อยู่จังหวัดตราด จังหวัดตราดนะครับ ชุดสองคูณสอง ประมาณนี้ อ่า มารอบนี้ส่งสองชุดนะครับ อยู่สอนอบางชันบ่ว่าบางชันกับจังหวัดตราดนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งว่ามีอะไร อ่า ชุดนี้งบห้าหมื่นนะครับ ประมาณห้าหมื่น เริ่มต้นเลยก็จะ mix นะครับ อันนี้เป็น C Channel ของ P W นะครับ P W Audio นะครับ มีช่อง สี่ช่องเขาแยกอิสระนะครับ ปรับ low mid high ได้ ปรับ gain สัญญาณ มี off on ให้นะครับ เสียบไมค์ได้ ประมาณนี้ มี อี คิว ในโต ราคา สองพันเก้าร้อย เฉพาะ mix นะครับ สองพันเก้าร้อย บาท รับหน้าร้าน รองลงมาก็เป็นปลั๊กโหลดนะครับ ปลั๊กโหลดมี step down นะครับ คือไล่ปิดแต่ละอันได้เลย คือตับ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 ให้มี step down เบิ่งกำลังไฟได้ แล้วก็มีไมค์ ไมค์ตัวนี้ของโปรพาร์ทนะครับ ของโปรพาร์ทแล้วก็คอร์ดสองทางนะครับ แล้วก็ power ambit หนึ่งจุดสอง นะครับ ambit เล่นสบายสบายเลย ดอกโค้งรอ อ่ะที่นี่ตู้นะครับ อ่า ตู้ตัวนี้คือมืดเนี่ย <laughs> ตู้เป็นตู้แขวนนะครับ ปากไฟซอด ตัวนี้เป็นปากไฟซอดนะครับ อ่า โค้งรอ มีดิสเวิร์กในโตนะครับ เสียงแหลมเป็น สี่สี่ศูนย์ อ่า ใส่ใยแก้วให้ ใส่ฟิลเตอร์ให้นะครับ ข้างล่างคือกันนะครับ สองใบ แล้วก็ ตู้เบสเป็น บี วี เจ็ดสิบ โค้งรอคือกันนะครับ ตะแกรงปั๊ม อ่า เป็น บี วี เจ็ดสิบ ตะแกรงปั๊ม ตัวนี้มีเบ้านะพร้อมนะครับ ไว้สำหรับเสียบเสา ประมาณนี้ สายตัวนี้สายสิบห้าเมตรนะครับ หน้าตาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพามาฟังเสียงนะครับ
ฝรั่ง ก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาเอาอีหยังก็พอกันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดนงขอบใจนักที่พี่เข้ามามาควงกันนอกพร้อมกับเงินได้เป็นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้พี่กิน การศึกษาน้องนี้ก็ตำต้อยหากเลือกกันน้อยมากมีน้อยมีสินจึงตัดสินใจ จากบ้านโบยบินมาทำงานหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่ เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิได้เล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจด้วยความลำบากข้าวปลามันแห้งลายสิให้เห็นจังได้พ่อแม่เพิ่นพาอยู่ เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่เอียงก็บ้ากันเล่าไป หันมาฟังตัวฉันสิได้เล่าที่ฉันเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ด้วยความลำบากข้าวปลามันแห้งลายเสียเห็นจังได้พ่อแม่มันทาอยู่เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาตอนนี้มีสตังค์เขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเมาไป
โอเคนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ เซตเซตนี้ประมาณห้าหมื่นนะครับ ประมาณ ก็สนใจโทรสอบถามได้ก็มีจัดส่งนะครับ แต่ว่าถ้าว่าเป็นทีมงานไปจัดส่งเองก็ คุยกันเรื่องเวลาเรื่องราคานะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ